เอาละครับผมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่เกม Samkok Reborn นะครับผม 3D โอเคคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำการสุ่มนะครับผมก็คือการเกณฑ์ทหารเองนะครับโอเคในการเกณฑ์ทหารนะผมมีตำลึงอยู่ทั้งหมด 17,000 นะครับผม แล้วก็ตามด้วยในกระเป๋า นะครับมันก็จะมีป้ายสำหรับเกณฑ์ทหารนะครับคำสั่งเกณฑ์ทหารจกกกนะครับผมจะเล่นจกกกนะครับผม ก็มีอยู่แล้ว10นะครับ มันก็น่าจะประมาณสัก6รอบ โดยประมาณนะ6รอบนะครับผมก็ 1,604 เอ้ย1,000 เอ้ย 16,400 ก็จะได้ประมาณสัก อันนั้นผมคำนวณไปแล้วก็ประมาณ5นะครับผมประมาณนี้เนาะตรงนี้มันมาเป็น 7,000 ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเอาให้มันสุดไปเลยนะครับผม มันจะเกลือหรือไม่เกลือก็ว่ากันไปนะครับผมลองดู นะครับ นี่มันขึ้นเนี่ย ขุนพลที่อยากได้ อย่างเงี้ย ไม่ถึง มันใส่อะไรได้มันขึ้นทำไมล่ะเนี่ย <laughs> ครับผมแล้วเราก็มาเลือกที่ตรงนี้นะครับผมมันจะมีให้เราเลือกเกณฑ์เนาะตรงนี้เราได้รู้จักกันดีนะครับผมเกณฑ์ทั่วไปเนาะอันนี้แบบทั่วไปอันนี้แบบขุนพลแบบ มีโอกาสได้ตัวดีๆมากๆขึ้นอะไรเงี้ยนะครับผมต่อมาก็เป็นการเกณฑ์แบบค่ายนะครับเลือกค่ายเลยว่าเราจะเอาก๊กไหนนะครับผมมีฮั่นก๊กวุยก๊กจกก๊กงอกก๊กอะไรก็ว่าไปนะครับ คราวนี้กดเข้าไปที่เข้าร่วมนะครับผม เรามาที่จกก๊กก่อนเลยนะครับผม อันดับแรกเลยนะผมก็จะกดตรงนี้นะกด10มันจะง่ายกว่านะครับกด10มันจะง่ายกว่า โอเค ถ้าเรากดทีละหนึ่งมันก็ได้ครับเราจะเน้นการเอาไอ้10สุดท้าย10สุดท้ายผมว่าน่าจะลองดูนะครับลองดูแบบกดทีละครั้งจะได้ดีไหมหรือไง <laughs> อันแรกนะครับป้าย10ป้ายนี้นะครับผม10อันเนี้ยเอาไว้เกณฑ์อาหารเนี่ยเอามา ลองสักหน่อยครับผม จะลองไม่ปิดแอนิเมชันนะครับว่ามันจะมีตัวบอกเป็นมานะมีส้ม1แดง1นะครับผมตรงนี้ ได้อุ้ยเอี้ยนอีกแล้วนะดูเอี้ยนนี้ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย2ใช่ไหม ส้มเป็นจกหยงจงหยงจกหยงนะอะไรประมาณนี้จกหยงนะผม โอเคกวนอูเป็นตัวหนึ่งที่ผมอยากได้มากนะผมตามหากวนอูนะ คือถามว่ามันเก่งที่สุดไหม มันอยู่ในระดับที่ว่าพอได้ครับผมแต่ส่วนตัวคือใจชอบอยู่แล้วนะครับผมเป็นคนที่ชอบกวนอูอยู่แล้วก็เลยคิดว่าจะหาตัวกวนอูนี่แหละนะครับผมเอามาอยู่ในทีมนะ คือแค่ความชอบไงคือความชอบส่วนตัวอะไรตรงนี้ <laughs> โอเคเราก็ได้มาเป็นอุยเอียนแทนนะครับผม ก็เอาไปอัพดาวให้เขานะครับผมแต่ถามว่าอุยเอียนยังไม่ได้เอาลงสนามนะคือเอาไปลงสนามรอบหนึ่งแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับเป็นตัวหนึ่งที่แทงได้ดีเลยมีดูเลือดแล้วก็มีตัดเลือดนะครับผม ต่อมาเราจะมาซื้ออีก นะครับ ปั๊บ ปั๊บซื้อไปนะผม10นะครับมาตรงนี้ลองกดดูก่อน เราจะกด10 10 10อย่างเดียวเลยไหมหรือว่าจะไปยังไงดีถ้าอันนี้คือ อะไรเนี่ยทุกการเกณฑ์ทหารนะครับการเกณฑ์นะก็20ครั้งการันตีนะครับได้ขุนพลแดงแน่นอนนะผมจกกกนะ โอเคก็ประมาณนี้ครับ20ครั้งเมื่อกี้ได้แดงไปแล้วตรงนี้มันก็คงจะไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ทุก20ครั้ง เอาลองดูเผื่อโชคดีนะครับ เมื่อกี้แปลว่าน่าจะเกลือนะมันเกลือนะเกลืออุ้ยแดง2ครับผม แดง2คือตัวไหนครับแดง2โพงเข้ามาอุ้ยเอี้ยนอีกแล้วแหมทำไมไม่ถูกเลขเยอะ <laughs> อุ้ยเอี้ยนอีกแล้ว ได้ตันหกตันหกนะครับผมตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะตัวนี้มี skill Cold Snap นะครับผม skill แบบ Invoker เนาะคือเป็น stun mini stun นะครับโอ้โหชอบเลยแล้วก็ burn เกราะดีมากเลยนะครับผม โอเคตรงนี้ อุยเอี้ยนอีกแล้วครับสงสัยอุยเอี้ยนจะรักเรามากครับผมอุยเอี้ยนมาบ่อยมากเลยนะครับ <laughs> มันจะมาก็มานะครับผมกวนอูนะครับ <laughs> เอาซื้ออีกสักหน่อยนะผมซื้ออีก 3,280 นะครับจะแพงกว่าปกตินะถ้าไปสุ่มแบบธรรมดาข้างนอกมันจะเป็นการรวมก๊กทุกก๊กเลยนะครับผม โอเค คราวนี้ก็ ลองดู ติดมาสักตัวเถอะนะติดมาสักตัวเถอะนะ พงชี้ดาบไปแล้วเกิดอะไรขึ้นไม่มา <laughs> โคตรเกลือ ไม่มาเลยครับผมมาแต่ชิ้นส่วน ไอ้กี่ชิ้นเนี่ยมันจะได้กวนอูเนี่ย <laughs> โอ้มันมานะเนี่ยมันมาเป็นชิ้นส่วนเลยครับผม มันไม่มาให้ผมเลยนะครับ เอ้ยเหลืออีกกี่ครั้งเนี่ย3 3เอาประมาณ อีกแค่2ครั้ง3ครั้งนี่แหละป่ะ เอาอีกรอบนึงก่อนนะ7,000นะอีก 7,000 นะครับอีก2ครั้งนะครับผม เอามันได้ครับผมให้มันได้นะ ลองกดดู ถามว่าถ้ากดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสได้นะแต่ว่าเราก็อยากเฮ้ยมันมีตัวเดียวมาตัวเดียวเหรอ เราก็อยากได้เลยอย่างเงี้ยนะ อุ้ยซี <laughs> อุ้ยซี อีกแล้วครับท่านเขามาอีกแล้วครับท่าน <laughs> แหมรักกันจังเลยนะเราเนี่ย เลทมันออกบ่อยเนี่ย เอาเถอะเอาเถอะไม่เป็นไร สงสัยวันนี้ก็ ดู เราได้อะไรบ้าง <laughs> ตัวอย่างนะมีตัวอย่างให้ดูดูตัวอย่างชิวๆไปก่อน ม้าเลี้ยงไอตัวนี้ผมยังไม่เคยเห็นนะ ยังไม่เคยหลุดมาแม้แต่ชิ้นส่วนหรือเปล่า ชิ้นส่วนเคยได้บ้างไหมไม่น่าจะได้นะไม่น่าจะได้อุยเอี้ยนนี่มาบ่อยครับผมแล้วก็ตันฮกนี่มาบ่อยอุยซีเนี่ยอุยซีนี่ได้อยู่ กวนอินผิงเนี่ยก็ดีครับผมมาบ่อยอยู่ มาบ่อยไหมก็บ่อยนะก็บ่อยอยู่นะ เกียงอุยมีชิ้นส่วนบ้างกวนอูได้อยู่ฮงตงอันนี้ชิ้นส่วนเนาะฮงตงอะไรเนี่ยชิ้นส่วนไม้เฉียว ไม้เฉียวได้ชิ้นส่วนนะผมจำได้ว่าเคยได้ชิ้นส่วนแต่ยังไม่ได้ตัวมันนะ ก็อยากได้อยู่นะครับไม้เฉียวก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าในหลายๆเกมมันก็ออกแบบมาดีนะออกแบบมาสวยนะดูดิแค่ชุดมันก็แตกต่างแล้ว มันเหลือจูล่งครับผมจูล่งนี่ เอามาหาศึกเลยตัวนี้ เป็นตัวหนึ่งที่อยากได้เหมือนกันนะจูล่งเพราะจูล่งนี่รู้สึกว่ามันก็เก่งเอาเรื่องนะ น่าสนใจนะครับ คราวนี้มันยังเป็นตัวละครที่น่าจะอยู่ในช่วง กำลังจะเอาเข้ามาหรือกักไว้ก่อนนะครับเหมือนกับพวกลิโป้อย่างเงี้ยเปล่าลิโป้มันมีไหมวะ วีกกไหมมันของวีกกมันของแล้วของฮั่นไหมเหรอ มันของฮั่นกกไม่ใช่เหรอ นะ ลิโป้เนี่ยไม่มีนะครับน่าจะเป็น ระดับสีทองหรือเปล่าหรือว่าสีทองใช่ไหมเตียวเซียน ตัวพวกนี้มันก็มีตัวดีๆนะสำหรับตัวฝั่งทางฮั่นกกนะครับผมหรือฮั่นเนี่ยฝั่งฮั่นนะ ฝั่งฮ่องเต้อะฝั่งฮั่น <coughs> นี่ฝั่งก๊กก๊กนะครับผม อันนี้อีกครั้งหนึ่งนะผมอีกครั้งหนึ่งเอ้ยจะกดทีละอันดีไหมวะ เอาซื้อก่อนซื้อก่อนนะซื้อ มับเข้าให้ครับผม อ้าวตรงนี้มันต้องการันตีมันต้องการันตีแล้วนะมันต้องการันตีนะ ขอสักทีนะเดินมาสวยๆเนี่ยขอสักทีนะโป๊ะเขาให้กี่ตัวกี่ตัวไม่มีสักตัวครับผมโอ้โหซีดซาร์ปีดปาร์ตเลยครับตรงนี้ มาส้มมันการันตีตรงไหนวะเมื่อกี้ก็ส้มนี่ก็ส้มแล้วนะเนี่ยอุยกายอีกแล้วนะครับ อ้าวอย่างนี้เลยเหรอ มาส้มอีกแล้วโคตรเกลือเลยอะบอกเลย อะไรครับเนี่ย ตอนแรกว่าจะ เอาทีละอัน เอาทีละอันเดียว เอาไว้ว่าเดี๋ยวลองแบบทีละอันดีไหมทีละอันก็ได้ ซื้อแบบนี้เนาะซื้อแบบ10 อันนะครับผม นี่ไงมี6มี6แล้วเอา6 ครั้ง เฮ้ยมัน6 ครั้งเหรอวะ ไม่ใช่สิมันชิ้นละเท่าไหร่มันชิ้นละ ดูตัวนี้ เราซื้อตรงนี้ชิ้นละ300ได้2 ครั้งครับผม โอเคโอเคครับผมเข้าใจแล้ว มันได้ แค่2 ครั้งโดยประมาณนะครับหรืออาจจะน้อยกว่านั้นเพราะว่าเราดูก่อน ครั้งเดียวด้วยซ้ำนะบางทีครั้งเดียวด้วยซ้ำนะครับ ไม่พอไม่พอโอ้โหจะเล่นถึงหยดสุดท้ายเลยใช่ไหมเนี่ยประมาณนั้นเลยนะครับก็ประมาณนั้นแหละ โอเคเดี๋ยวลองดูครั้งสุดท้ายนะครับขอให้มันออกสักตัวหนึ่งเถอะขุนพลเนี่ยระดับเกรด16นะครับผม ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยโชเด ยิงเข้ามาแดง2ครับผมแดง2แล้วด้วย ได้เลยครับผมตึงตึงตึงอุ้ยสี่ โอ้โห มันมาบ่อยจัง มาเลี้ยงเพิ่งพูดอยู่เมื่อกี้ครับผมมาซะแล้วนะครับผมขุนพลใหม่เรานะครับผม มาเลี้ยงนะครับผม เฮ้ยทำไมนายไม่เอากวนอูมาให้เราบ้างอะ <laughs> มาเลี้ยงมาครับผมไอ้นี่มัน อ้วนสุดเนาะมันก็เป็นเศษมาให้อย่างนี้นะครับผมก็โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไป กดตัวนี้นะครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับ กดทิ้งไว้นะครับ ลองดูนะครับ1 2 3อ่ะเฮ้ยตัน6 <laughs> ไม่คิดจะออกไหมแต่เศษเลยเหรอคุณกวนอู <laughs> แหมคือไอ้เตียงหุยนี่มันได้แล้วแต่ว่าเหลือกวนอูเนี่ยกวนอูไม่ได้ครับผมถ้าได้กวนอูเนี่ย เป็นแบบ Trinity เลยนะเนี่ยแบบ Three เลย Three Kingdom เลยตอนนี้ก็เป็น Three 3ตัวเลย3พี่น้องนะครับผม สามพี่น้องตระกูลไลท์เนี่ยผม <laughs> ไม่ได้นะโอเค rate มันไม่บอก rate ละ มันก็บอกแต่ขุนพลแดงนะครับเศษขุนพลแดงอะไรก็ว่าไปเศษบัตรม่วงอะไรเงี้ยใช่ไหมอธิบายโอกาสที่จะได้นะครับ ก็มีโอกาสออกนะครับ แต่ ว่า rate มันออกยากใช่ไหมมันบางคนได้บางคนไม่ได้นะครับกวนอูเรานะ ตัวนี้นะแบบ 3D 3D เนี่ยมันก็เท่อะเนี่ย แหมไม่ธรรมดานี่มังกรเนี่ยมังกรเลยนะเนี่ย ใช้ลูกไปก่อนใช้ลูกของกวนอูไปก่อน <laughs> ตอนนี้จนหนักครับผมบอกเลยนะจ๊ะเกลือสุดๆเรามาอัพนี้ก่อนดีกว่าปะ ปั๊บเราเข้ามานะครับก็มีจิ๊กซอว์ครับผมเนี่ย แค่นี้ใช่ไหมยังไม่ได้อัพยังไม่อัพมันจะมีขึ้นอีกมันจะมีขึ้นอีก ตรงนี้เราก็อัพตัวนี้เข้าไป <laughs> อัพไปเถอะยังไงมันก็ไม่มีอะไรหรอก ปึ๊บขึ้นมาแล้วอัปเกรดหน่วงๆนะตรงนี้หน่วงๆ บัฟขึ้นไปครับผม4ดาวนะ คิดว่าจะตัน5ดาวอยู่นะเนี่ยคนนี้เนี่ย เพราะว่าได้บ่อยเหลือเกินนะได้บ่อย สีส้ม เนี่ยอีกแค่4สล็อตเนี่ยก็ตันแล้วนะครับผมตัน5ดาวเนาะ มาดู อุยเอียนนะครับผมอุยเอียนเป็นตัวหนึ่งที่ผมก็ชอบใช้เหมือนกันนะมีตีดูดเลือดแล้วก็มีแก้ในพวกไอ้เด้งเลือดดีๆครับผมมีตัดเลือดนะครับผม อัพเลยครับผม ก็จะได้มาเป็น2ดาวนะครับผม กดไปอีกกดไปอีกกดไปอีกมันไม่ตันหรอกมันเหลืออีกแค่2สล็อตก็จะขึ้นเป็น3ดาวนะครับโหเยอะนะ มีตัวที่อัพเยอะเลยดิ แต่อุยซีมาบ่อยนะอุยซี อ่ะมันต้อง เอากวนอูมาแล้วถ้าอุยซีมาบ่อยขนาดนี้นะ <laughs> จะไม่ได้ใช้อุยซีเหรอครับนี้ ไปอีก3ดาวสิครับผมสีแดง3ดาวมาแล้วครับ ให้มันได้อย่างนี้สิครับผมออกบ่อยมากเลยนะเราเนี่ย อันนี้ก็มา1ดาวครับผม เตียวเหลียงนะครับผม อ้วนสุดนะครับผมถ้าอ้วนไม่สุดไม่ใช่คนนี้นะมันอ้วนตรงไหนวะเนี่ย อ้าวนี่ครับผมไป แบบอารมณ์แบบยาจกใส่ชุดอะไรอย่างเงี้ยเปล่า ไม่เป็นไร มีอีกไหมมีอีกไหมอัพอีกไหมนี่ไงนี่ไงตันฮก
หากมีวันหนึ่งสามารถไปทั่วล่า
อัพไปสิครับผมตันฮกเรา
ก็พอ
อัพได้บ่อยเหลือเกินนะคนนี้นี่ อ้าว ไอตัวนั้นมันเป็นสายเมจหรือเป็นสายอะไรนะ อันนี้ โอเควีเอียนเนาะ
เงามังกรเขียว
อันนี้ก็มาอัพแค่ไอตัวนี้นะครับผมขึ้นดาว คนเก่งกาจ สามารถ ที่เหลือไม่มีอะไรแล้วนะครับ เซ็งจริงๆเลยมันทำไมไม่ออกสักทีนี่เสียไปตั้งเยอะนะฮะ มีอุยเอียน2ดาวนะเอาไปแทงได้ตอนนี้ผมใช้เป็นเตียวหุยนะครับ มังทองโอเค อันนี้ยังไม่มีดาวเลยนะออกยากเหมือนกันนะไม่เห็นออกดาวเท่าไหร่ออกชิ้นส่วนก็น่าจะออกอยู่บ้างนะครับ ออกอยู่บ้างอยู่ ไอ้ตันฮกนี่ออกบ่อยนะรู้สึกจะได้อัพเลยล่ะคนนี้ แล้วก็อุยซีนี่จะได้ใช้ในดูท่าทางแล้วเพราะว่า ออกบ่อยเหลือเกินนะครับผมออกบ่อยอย่างนี้มันต้องใช้แล้วครับผม ใช้ไปก่อนอะไรอย่างนี้ไง มันเป็นการสร้าง damage แก่ศัตรู ลดโอกาสฮิตของเป้าหมาย ก็ดีนะเท่าที่ดู skill ก็ดี ฟื้นฟูมันจะฟื้นฟูคอมพิวโรดฟื้นฟูพิโรดเหรอ ก็คือการฟื้นฟู stack skill อะไรนะ ได้โอเคหอกมังกร ต้องดูปัจจัยสำคัญของแต่ละอันก่อนนะครับ เท่าที่ดูแล้วมันก็พอได้ครับผมพอได้มี skill summon ด้วยนะครับ นี่ skill summon วัวน้อยนะครับผม
น่ากลัวมาก
โอเคตัวนี้ก็น่ารักดีนะครับใครเล่นแบบสาย โมเอะโลลิคอนหน่อยก็มาทางนี้ครับผม <laughs> โลลิโลลินะครับผมมา แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็ต้อง ดูก่อนนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาอัพตรงนี้ก่อน นี่ เอาขึ้นไป โอ้โห รู้สึกเหมือนโดนต่อย จุกบอกเลยว่าจุกมาก มันน่าจะมีหลุดมาบ้างอะไรอย่างงี้นะไม่ได้สักตัวเลย <laughs> เซ็งเกลสุดๆนะครับผม ไม่เป็นไร รอบหน้ายังมีเมื่อเกมมันเพิ่งเปิดมันยังไม่ได้ปิดนะครับผมก็ยังเล่นไปได้อีกเรื่อยๆเราก็เก็บสะสมทองแล้วก็สุ่มใหม่อีกรอบแล้วกันนะ จนกว่าจะได้นะครับผมตามล่ากวนอูนะครับผม ไปดูชิ้นส่วนก่อนชิ้นส่วนของกวนอูดิมันต้องใช้เท่าไหร่เนี่ย ไปดูที่โจ๊กก๊กนะครับผม นี่โอ้โห120แต่เพิ่งได้11ครับผมเป็นอะไรที่น่าปรับปลื้มติมใจเหลือเกินนะครับตรงนี้ ได้11นะครับผมทั้งนี้มันเต็ม120นะ ม้าเฉียวนี่ว่าไปไกลกว่านะม้าเฉียวเนี่ย ม้าเฉียวไปไกลนะเกียงกุยนี่อีก ID หนึ่งผมได้นะฮงตงนี่ก็6นะครับเป็นตัวเกรด15ใช่ไหมนี่เกรด16นี่เกรด16นี่ก็เกรด16โอ้โหพระเจ้าอะไรครับเนี่ย <laughs> โห11นี่มันจะอีกชาติไหนจะครบแล้วเนี่ย แหมทำไมดวงไม่ขึ้นเลยฮะช่วงนี้เรา อีกอย่างหนึ่งครับผมเกมตัวนี้ก็มีปัญหาอยู่นะผมก็คือแบบอัพยากเหมือนกันนะ อัพให้ balance กันนี่โคตรยากเลยเกมนี้ <laughs> เอาว่าจะหาตัวหลักตัวหนึ่งแล้วกันดึงดันเพื่อนไว้ก่อน
ใครกล้าทำร้ายเพื่อนของข้า
อัพนะครับ มีอะไรให้รับ ดูสิ
แข็งแกร่งขึ้น
นี่เป็นไงเป็นไง ส่งมาส่งมา นี่ นั่นแหละ โอ้โห โอ้โห อัพพรุ่งนี้เหรออัพพรุ่งนี้2ดาวขึ้น อ๋อแล้วมีได้ทีนี้นี่เป็น quest แบบว่าอัพดาวแต่ละตัวใช่ไหม ทุกตัวเลยไหมเนี่ย เฮ้ยน่าจะทุกตัวเนี่ย ไม่ทุกตัวไม่ทุกตัวครับไม่ทุกตัวคิดว่าไม่ทุกตัวมันมีบางตัวที่ไม่มี มันไม่มีเนี่ย ทีนี้3ดาวตั้งโต๊ะเรามีอยู่ กวนอูเราก็มีแต่ว่าเราไม่มีซุนกวนไม่มีซุนกวนนะโจโฉไม่มี อันนี้ปู้หูหยิน หูหยินกระปูนะผมก็มีอยู่แต่ก็ไม่ได้อัพนะครับกงซุนจ้าน มีก็ไม่ได้อัพอะไรเลยครับเหลืออีกขั้นเดียวก็คือ3ดาว นะครับ เบงเฮกอะไรเนี่ยก็มีอยู่น่าจะ2ดาวแหละยังไม่3ดาว อันนี้น่าจะ1ดาวเอ้ยไม่มีดาวไม่มีดาวนะเนี่ย เยสี หรือว่ามันเอาตัวที่เรามีป่ะเนี่ยมันไม่ใช่นี่หว่าบางตัวมันไม่มีใช่ไหม มันจะมีทุกตัวนะ ใช่มีทุกตัว คือให้อัพดาวพวกนี้ขึ้นมันก็ได้ใช่ไหม โอเคแต่ว่ามันไม่มีไอตัวมาใหม่ฮะมีตัวใหม่ สัตคีสัตคีโยโย่สัตคีมาอัพนะครับผม โบะหนึ่งทีได้อยู่มีตัวสัตว์ดีๆเนาะ พยักเนี่ย โอ้โหนายเทพที่สุดแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากเนาะเรามาสุ่มให้ดูนะครับผมว่าผมจะได้กวนอูอย่างที่ผมหมายปองไว้หรือเปล่านะครับแต่ก็คงไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวสุ่มไปเรื่อยๆมันต้องได้สักวันหนึ่งของเรานะครับผม โอเคนะครับผม บ๊ายบายครับ
<laughs>
ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆและถ้าไม่อยากพลาดความสนุกก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ